สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับอันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับ ตัว Official Trailer นะครับ ซีรีส์ใหม่จาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ กับบ้านหลอน on Sale นะครับทุกคน ก็ เนาะจากที่เราได้เคยรับชม Pilot เนาะในวันที่แบบว่าเขาประกาศตัว Line Up จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ ไปนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวเลย เพราะว่าด้วยความแปลกใหม่เนาะเพราะว่าเป็นเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับผีเนาะถึงแม้ว่ามันจะมีตัว comedy เยอะหน่อยเนาะในส่วนของ pilot อะนะครับ แล้วก็ด้วย cast นะครับ ก็ได้เตกับนิวเนาะมา นำแสดงในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ยังมีน้อง มุกเนาะวรนิตแล้วก็ แจนเฮอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เราจะได้เห็นมุกใน comedy เนาะส่วนแจนเฮเนี่ยเรา เขา <laughs> comedy อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ชีวิตจริงน้องก็สนุกสนานเนาะนะครับ ส่วนคุณเตคุณนิวก็ เราไม่แน่ใจว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็น บี แอล หรือเปล่าเนาะเพราะว่า จากที่ดู pilot อ่ะ มันก็จะเหมือนมีกลิ่นนิดๆเนาะแต่ก็น่าจะแบบว่า ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจ เราไม่แน่ใจว่าอ่ะเดี๋ยวดูพอดู trailer แล้วจะฟันธงได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันเนาะสำหรับตัว Official Trailer นี้นะครับ สามารถไปรับชมกันได้เนาะทางช่อง YouTube ของ จี เอ็ม ที วี Official นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูก็เหมือนเดิมครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับ ก็ สามารถ donate ได้นะครับ หรือจะส่ง Super Thanks ส่งขอบคุณนะครับ หรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer นะครับ บ้านหลอน on Sale เลยดีกว่าครับ
จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ตกต่ำทำให้เกิดวิกฤตอสังหาขายไม่ออก แต่ก็มีคนไทยจำนวนมาก เชื่อว่าอสังหาที่ขายไม่ออกนั้น มันมีผี
ตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปกว่าที่คิดชาวเน็ตเขาลือกันว่าอสังหาของคุณปู่ทุกที่เนี่ย
ห้าปีทวีสุข
มันมีผี
พี่จอนเหรอ
What the การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มันเสียหายกับอสังหาที่กูกำลังจะขาย มึงต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้ เขาจะให้กูรับผิดชอบอะไรเล่า ให้กูไปปราบผีให้หรือไง ค
เอาเอา
ูพวกแกจะได้รับค่าส่วนแบ่งอสังหาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โคม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คำนวณคร่าวๆก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
เสร็จเลย อ๋อเขาเป็นนายหน้าแล้วนี่
ที่เขาบอกว่าพี่ป่วยจนทำอาหารไม่ได้อะ เป็นเรื่องจริงใช่ปะ
ถ้างานนี้ปังอ่ะเฮียอาจจะได้กลับไปทำอาหารก็ได้นะ
พีท
Win-win situation you know
Oh my god, it's so exciting!
ปัง ปัง
ดิฉันเนี่ยแหละที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่พาผีไปขึ้นศาลดิฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะอย่านับดิฉันว่าเป็นหนึ่งในทีม
กัน
ทีมปราบผีวิมานสูงมั่นพร้อมให้บริการ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องวิญญาณสกอยอาฆาตที่ตามหลอนจนโรงงานไม่ต้องสั่งปิดอะเหี้ยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ผีที่เราจะไปปราบเนี่ย ปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น มึงจะบ้าเหรอ ผีมันไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ ปัง ช่วยอะไรอย่างสิ มึงคิดว่าวิธีของมึงจะ work เหรอวะ Mission complete แล้วเว้ย นี่ก็วุ่นวายเพิ่งตายวันแรกเลย
อ๋อคุณเฟย
เฮียเขาไปแล้วใช่ไหม
คืออันบอกมันไหมว่าอันมีเมีย
เออเออ
แต่นี่อันเป็นผู้ชายครับ ที่มึงมือสั่นอ่ะ ไม่ใช่เพราะมึงเห็นผีหรอก
ปังก็ดีใจมากเลยนะ ที่มีเฮียเป็นพี่ชาย
ขอบใจนะ ที่ลากกูมาเผชิญหน้าความกลัว
เอาเอา
หลังจากนี้เราไม่มีเหตุผลต้องคุยต้องเจอกันอีก
เออว่าแต่เชฟพีทเอามาเสิร์ฟทำไมตั้งมากมายเนี่ยอร่อย
เอ่อพอดีผมทำมาเผื่อญาติญาติท่านชายด้วยครับ
อือหือ
อืม อืม แต่เป็นนี่พอ
อ่ะวันพุธเริ่มยี่สิบแปด ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official Trailer นะครับบ้านหลอน on Sale นะครับทุกคน ก็แตกต่างจาก Pilot เยอะเหมือนกันนะเยอะไหม เยอะเยอะอยู่นะเพราะว่าเหมือน เหมือนก็ความ comedy อ่ะยังยังคงมีอยู่แหละแต่ก็เหมือนเขาลดลด อ่าสเกลความเป็นการ์ตูนของตัวละครโฮมลง ไหม หรือ <laughs> หรือยังคงเดิมอันนี้ก็รู้สึกเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดตัวที่แบบคฤหาสน์แหละเพราะว่าเหมือนอ่ะตัวละครที่ คุณกระสาบปะ คุณกระสาบ มาเล่นน่ะไม่แน่ใจว่ามาเล่นเป็นพ่อโฮมหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าอ่ะอสังหาที่คุณปู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับ โฮมเนี่ยเขามาทำหน้าที่เป็นนายหน้าขายอสังหาของคุณปู่อะไรอย่างงี้มาแล้วก็แต่ใดๆคืออสังหาของคุณปู่เนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีแหละเพราะว่าอ่า พี่น้องเนาะชื่อ ปิงปิงปิงมาก <laughs> จะเนยชื่ออะไรนะปิงปิง เออปังปัง ชื่อปังปังกับพีทเนาะที่เขาแบบเป็นพี่น้องกันปังปังเนี่ยก็เป็นอินฟลูใช่ป่ะส่วนพีทเนี่ยก็อ่า มีอาชีพเป็นแบบเป็นเชฟมาก่อนแต่ก็คือเหมือนกับแบบว่า หยุดทำอาหารไปเพราะว่าป่วยที่ที่ตัวละครที่น้องเพิร์ทเล่นอ่ะเขาบอกเนาะ นะครับเพราะว่าน่าจะ ส่วนหนึ่งเกิดจากอาการที่เห็นผีแล้วมือสั่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เห็นมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ที่โฮมเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่ อ่าพีทมือสั่นเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเห็นผีหรอกเนาะอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปดูในซีรีส์เนาะนะครับแล้วก็มีตัวละคร อ่า กันเนาะมุกที่มุกที่มุกเล่นน่ะเป็นทนายเหมือนเดิมนะครับก็ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวละคร โฮมเนี่ย อาจจะมีการปรับเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ใดก็คือเหมือนเขาก็อ่ะแทนที่จะไปเป็นเป็นคนว่าจ้างให้อ่าตัวพีทกับปิงปังปังเนี่ย <laughs> ทำไมชอบเรียกปิงปิงปังปังเนี่ยมา ปราบผีให้ในแต่ละบ้านแล้วเขาก็จัดตั้งบริษัทขึ้นมาซะเองเลยนะครับ บริษัท อะไรนะวิมานปราบผีวิมาน <laughs> หรืออย่างนึงเนี่ย เนาะก็มีนั่นแหละมีสามคนตอนแรกก็มีสามคนมีพีทมีปังปังมีโฮมเนาะแล้วก็เหมือนจะชวนทนายกันนะเข้ามาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จากที่แบบไม่อยากอะไม่อยากร่วมแต่ก็คือมาร่วมด้วยจนได้นะครับทุกคนแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าตัวละครของเพิร์ธเนี่ยเขา อ่าน่าจะเป็นรับเชิญแหละน่าจะเป็นรับเชิญแต่เป็นรับเชิญที่อันนี้น่าจะเป็นรับเชิญที่เราเห็นใน trailer น่าจะเป็นรับเชิญที่ เปิดเผยตัวตนออกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นฟอสบุ๊กเนาะไม่ว่าจะเป็นเพิร์ธ เป็น อ่าก๊อตจีเป็นเจนนี่เป็นป๋อมแปม อ่ามีอาตุยด้วย มีพี่เฟย แอบเหมือนเห็นมีมีคนนึงเหมือนไซซีแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือรับเชิญทั้งหมดหรือยังเนาะเราคิดว่ายังน่าจะมี อ่าตัวละครลับอีก อีก สัก จำนวนหนึ่ง <laughs> หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องต้องไปติดตามเพราะว่าอ่ะเรื่องนี้น่าสนใจแล้วใดๆคือเขาทำผีน่ากลัวเออคิดว่าจะต้องแบบมีจังหวะตกใจ เยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ชอบอ่ะด้วย mood and tone แล้วก็อย่างอย่าง ตัว โลโก้ของซีรีส์เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนเป็นแบบ หนังสือการ์ตูนผีอ่ะที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยเล่มละแบบ เล่มละบาทฮะเล่มละห้าบาทอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟอนต์ประมาณอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่าเนาะ นะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับเร็วๆนี้กับบ้านหลอน on Sale นะครับเขาก็จะออกอากาศทุกคืนวันพุธนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางวิวเท่านั้นนะครับก็เริ่มตอนแรกวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้แล้วทุกคน ใกล้แหละใกล้ได้ดูแหละนะครับก็ติดตามกันได้เนาะก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับว่าเหมือนเดิมยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยก็เดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ